สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับพระนางพญาปี สองพันห้าร้อย หรือเรียกว่าพระนางพญาโรงพยาบาลสงฆ์นะครับจังหวัดพิษณุโลก สร้างเมื่อ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคมปีพศสองพันห้าร้อยนะครับซึ่งได้มีการนำมวลสารต่างๆมาจัดสร้างนะครับ พิธีพุทธาภิเษกที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยมีคณาอาจารย์มากมายนะครับ กระทั่งสมเด็จพุทธาจารย์วัดสระเกศนะครับเจ้าคุณราชโมลีวัดระฆังนะครับหลวงพ่อเงินดอนใจหอมหลวงพ่อเมี้ยนหลวงพ่อหลายนะครับหลวงพ่อแฉ่งหลวงพ่อสุขพระครูประหลัดบุญรอดและครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับมาดูกันนะครับพระพิมพ์นี้มีความสวยงามนะครับ ถอดพิมพ์มาจากพระนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ ของวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมีความสวยงามนะครับทั้งมวลสารต่างๆที่มีการนำมาจัดสร้างนั้นมีการผสมผงมวลสารเก่าเดิมมากมายนะครับโดยการจัดสร้างนั้นเพื่อนำรายได้สร้างโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสงฆ์จังหวัดพิษณุโลกการวางแขนของพระจะเป็นลักษณะนี้นะครับแข้งนะครับจะมีรอยตอกกดนะครับเส้นหูนะครับเส้นคอนะครับก็จะมีลักษณะมีความสวยงามนะครับซึ่งพระองค์นี้นะครับก็จะมีรอยต่างๆนะครับขึ้นเกิดขึ้นรอยผดต่างๆนะครับ เกิดที่ผิวพระการตัดตอกนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับ ตัดตอกคล้ายกับพระพิมพ์นางพญากุเก่านะครับเป็นการตัดมีรอยรูดรอยคลูดนะครับข้างหลังจะชัดเจนมีการปั๊มนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับปั๊ม สองพันห้าร้อย ลงไปนะครับนะครับแทบจะทุกองค์นะครับซึ่งมีการปั๊มปั๊ม สองพันห้าร้อย ด้านหลังนะครับดูเห็นไหมครับ สองพันห้าร้อย นะครับระบุปีชัดเจนนะครับว่าสร้างปี สองพันห้าร้อย ในการปั๊มองค์ลึกก็จะมีรอยปั๊มกดลึกลงไปในเนื้อพระนะครับก็จะมีรอยคลูดของตาปั๊มตรงนี้นะครับปั๊มลึกลงไปนะครับดูนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับด้านหลังขององค์พระที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับดูการตัดตอกตัดลงมานะครับแล้วก็มีรอยเฉือนออกไปนะครับตัดอย่างนี้นะครับก็จะมีรอยผดๆต่างๆมีรอยที่เกิดขึ้นสำหรับองค์พระนะครับ พระก็จะมีความสวยงามนะครับซึ่งพระปี สองพันห้าร้อย พุทธคุณไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าพระนางพญากุเก่าเลยนะครับดูนะครับองค์นี้ก็จะมีลักษณะเส้นสังฆาติที่ชัดเจนนะครับการวางมือแบบตะขอเบ็ดนะครับนั่งปางมารวิชัยติดตามชัช นครไทยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ